โอเคนะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับผม MiNETInGCHz มาอยู่ในช่องนี้กันแล้วเข้าเมืองแรกกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเอ่อซีรีส์เอาชีวิตรอดนะครับผมนะ อ่า วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ นั่นก็คือคุณมาร์คซักเกอร์เบิร์ก <laughs> คุณมาร์คนั่นเองนะเป็นเพื่อนผมนั่นเองอ่ะเรามารวมตัวกันนะครับผมนะ วันนี้เราเป็น the gang อย่าตีกูดิเฮ้ยกูมีดาบนะ วันนี้เราเป็น
กูไม่เคยเล่นกัน
เหรอ เอ่อเดี๋ยววันนี้จะสอนในมาร์คเล่น Minecraft กันนั่นเองนะครับผมนะ อ่ะ เรามารวมตัวกันเราเป็น the gang กันนะครับผม โอเค เอ่อทุกคนจำไอ้ก้าวได้ไหมฮะเอ่อคุณคุณก้าวเขาเปลี่ยน skin ใหม่นั่นเองนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปนอนกันก่อนนะครับผมนะ ก่อนที่มันจะเช้าไป
เต็มนะ เดี๋ยวให้ดู skin เต็มนะ
ไหน skin เต็มๆใช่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 อ่ะเดี๋ยวให้ดู skin เต็มเหมือนกัน ตึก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 อ่ะ เห็นไหมเห็นไหมเราถอดเราถอดชุดเกราะกันหมดแล้ว ใส่ไว้เหมือนเดิม
ทำไมเขาดูมุมมองอื่นไม่ได้วะกัน
กด เอฟ ห้า ดิ กด เอฟ ห้า
กด F ค่ะ โอ้ย เอฟ สาม ดูไอ้นี่อะไรเนี่ย วันที่เท่าไหร่วะเนี่ย ขอดูก่อนนะ
มึงจะจะมึงจะเอาเวลามาดูบันที่อีกเหรอ
อยากจะรู้จริงๆวันวันอะไร
ไม่ไม่
วันที่สิบแล้วเหรอที่มึงเล่นแบบนี้กัน
เออไหนขอดูหน่อย กดปุ่มไหนวะ
อุ้ย
เออใช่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 วันที่สิบโอเคอะเรามานอนกันเลยดีกว่า
เฮ้ย
ไปไอ้มาร์คไอ้ก้าวรีบนอน
แป๊บนึง
รีบนอน รีบนอน
ขอยืนนิ่งๆก่อน ใครตีไอ้เต่าวะ
เอานอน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  มึงนั่นแหละ
นักมันนอนถือดาบเลยเว้ย
<laughs> กูนอนถือทอสเนี่ย หาว่ากูเทพด้วยนะ เอาไม่นอนสักทีแล้ว
มันนอนไม่ได้
นอนเร็วๆ
แล้วทำไมตีข้างหนึ่งไงวะ มันตีข้างหนึ่งไง ไม่เคยเล่นเลย
เหนื่อยยังนะ
โอเค โอ้ กว่าจะนอนได้
โอ้ ทำไมรู้สึกมันนอนเร็วกว่าชีวิตจริงวะ
ก็ใช่ไงมันเป็นเกม
มันมีไงกัน
อุ้ย
ทำไมกูฟันใครไม่ได้เลยวะ
ไม่อันนั้นดาบกู เดี๋ยว ใครเอาดาบตรงนี้มา ใคร ใครให้เอามา เอา item frame กูออกมาเลยนะ
โอ้ของอย่างเยอะเลย
เดี๋ยว เอา item frame กูมา
ได้กัน
เอามา
แต่กูขออะไรอย่างนี้วะ
โยน โยน โยนกด คิว เฮ้ย อย่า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  อย่าจุด ไม่
ขออะไร
มึงนี่เกรียนชิบหายเลยไอ้มาร์กเนี่ย อ้าว มึงนี่โคตรเกรียนเลยเว้ย
ไม่ได้
อย่า เอ้ย อย่า อย่า อย่าจะทุบ อย่า
หนึ่งอันพอ
ใครมันวาง ที เอ็น ที ตรงนี้วะ ฮะ ใครมันวาง ที เอ็น ที ตรงนี้ แล้วใครทุบไม้ตรงนี้วะ โอ้ย กูต้องมานั่งซ่อมบ้านอีก
เฮ้ยมีชั้นสองเลยเหรอ
เออ มีดิ อ่ะ โอเค ขอบคุณที่ซ่อมให้ เพื่อนเอาขอพาคุณมาร์ค
กูอยู่ตรงนี้ได้ไง กูอยู่ตรงนี้ได้ไง
อะ มึงไปอยู่ไหนอะ
กูอยู่บนหอคอย หอคอย
หอคอย
เค้กหน่อยนะเพื่อน ขอกินเค้กหน่อยนะเพื่อน อันรู้จักสละชีพอ่ะสละชีพอ่ะ
สละชีพ อ้าว
กดไหนกดไหนกดด้านไหน
เอาไอ้มาร์ค
กดด้านไหนตั้งกดด้านไหน
เอา โอเคนะครับผมนะ เดี๋ยวพาคุณมาร์คทัวร์ map ก่อน ไปไหน อันนี้มาลงอาหาร
โอ้ได้เนื้อ
ใช่ ออกมา ออกมา อ้าว ออกมานี่ ออกมานี่ อ่ะ นี่ครับ ตรงนู้น จะเป็นฟาร์ม iron golem นะครับผม
ไปนั่นฟาร์มอะไรอ่ะฟาร์มมา
iron golem
ฟาร์มมา
อันไหน
ฟาร์ม iron golem ปันทำไมกูกินอาหารแล้วอาหารไม่เพิ่มอ่ะ โอเคเพิ่มแล้วเพิ่มแล้ว เฮ้ยมากินเลี้ยง
เอ่อ อันนี้เป็นฟาร์ม iron golem นะครับ ส่วนตรงนู้น
เต่าเต่า
ตรงนี้ไปเอ้ย อย่า อย่าตี อย่า อย่า เดี๋ยวกูแบนออกจากเซิร์ฟเลยเนี่ย เอ่อ อันนี้เป็นห้องสมุด เดี๋ยว ไอ้มาร์คหยุดก่อน อันนี้เป็นห้องสมุด เออ <laughs> โอเค
มันมา
มันเล่นอะไรกันวะ เฮ้ย
แกวู้ มาดิมาดิมาดิหนึ่งหนึ่งหกเก้ามาดิมาดิมาดิไอ้เชี่ยอย่าใช้ดาบเก้าอย่าใช้ดาบ
วิว
นี่ไอ้มือมือคืออะไร
เฮ้ย
ให้เก้าเก้าของถังน้ำอ่ะจะลองทำเก็บแบบดีมดู ไม่มีถัง ถังน้ำขอถังน้ำ
แป๊บนึงนะ มันมีกระจกใต้น้ำด้วย
กูจะลองทำแบบดีมดู
<laughs> วันนี้ผมมีความวิเศษนะครับผมนะ นั่นก็คือกระบองเพชรอยู่ในน้ำได้ไงครับผม สุดยอดไปเลย
เนี่ย ความพิเศษ
อ่าเดี๋ยวไม่ได้ตัดอ้อยนานเลยว่ะ
พี่หายเองได้เลย
ตัดอ้อยก่อน เย่ได้ sugar cane แล้ว
เดี๋ยวพี่กลัวเองไอ้น้อง
โอเค หลังจากนี้ไม่ต้องขุดข้างล่างนะ
ตามระดับนี้พอ
ร้อยมันโต ไหน นี่ตรงนี้เอ่อ
อย่าอย่าทุบ
เพื่อนๆทุกคนน่าจะเคยดูกันแล้วนะครับผมนะ ตรงนี้ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับผมนะ ทำโดยบ้านเก่านั่นเองนะครับผม อยากดูพิพิธภัณฑ์ปะล่ะ
บ้านที่ผม บ้านที่ผมทำเองอุ้ยเหมืองด้วยมีเหมือง
ใช่หุ้ย ใช่ มีหลุมข้างล่างนะครับผมนะ ไอ้ตรงนี้ห้ามขุดนะครับผมนะ มันมีแคคตัสอยู่ตรงนี้นะครับผมนะ ถ้าขุดแล้วน้ำไหลได้นะครับ
เออรอหน่อยก็ได้ ไม่เก่งเหรอยกเก่งเหรอหมู
ฮิว ใครที่มีหมูคือรวยมากนะครับผมนะ <laughs> คงรู้กันใช่ไหมล่ะว่า ใครมีหมูแล้วรวยมากคืออะไร
มันคืออะไรนะ
เออที่ขวา
เต็มเต็มเต็ม
ก็ลองกินแอปเปิลทองดูดินะลองตีใหม่แล้วก็กินแอปเปิลทอง จะเพิ่มเลือด
เออ มีเลือดเทียม เอ้ย เดี๋ยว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  มาเดี๋ยววันนี้เราจะให้เอ่อคุณก้าวเลือกนะครับผมนะว่าเราจะไปประตูไหนกันนะครับผม อย่ายิงธนูกัน ไป อย่างแรกนะครับผม ไปประตู Nether ครับ ถ้าไม่ไปที่ประตู Nether เราจะไปไม่ได้ แล้วมึงจะยิงใส่กูหาพ่อมึงเหรอ
ไอ้เหี้ยเต็มหัวไอ้กันเลย
ฮะ <laughs> แป๊บนึงแป๊บนึง โอเค ไป
ฝัก ฝักแขนกันเลย
ตามมาตามมา ประตู Nether อยู่ตรงนู้นนะครับผมนะ
มาให้กู
เอ้ย นี่ไงงอน โอเคนะครับผมนะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบวัวหมูแล้วก็ไก่นะครับ เฮ้ยไอ้ก้าวเรารวยแล้ว เรามีหมู <laughs> มีหมูเอามหาศาล อย่าอย่าฆ่าอย่าฆ่าอย่าฆ่าหมู
เฮ้ยมีกระต่ายมาด้วยได้ไงวะ
ไม่รู้ว่ามันเข้ามา โอเคไป เราไป Nether กันดีกว่านะครับผม เร็วๆ เดี๋ยวคลิปกูจบหมด
อ่ะเนื้อพวกมึงเนี่ย
ไอ้มาร์คแม่งจักช้าว่ะ
เอ๊ะ
เอ้ยอย่า
ป้าเรือเมา
โอ้
ทำไมกูโหลดนานเลยวะ โอเคมาแล้วตกจากที่สูงด้วย
อ้าว
มันกูโหลดนานยังไงกัน
แล้วกูเอาถังน้ำไปไหมเนี่ย
อย่าตีดิ โอเคมาแล้ว
ป่าทำอะไรเลยนะ เอาเนี่ย
อุ้ยไก่
ไก่มาไง
ไก่มาได้ไงวะ ไก่ ไก่มาได้ไง อ่ะแล้วใครดับไฟเนี่ย
เฮ้ยไก่ที่นี่ให้
ใครดับไฟวะ
เฮ้ยไก่กู กูมา
เออ อย่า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 ไอ้มาร์คแม่งซนชิบหายเลย แม่งโคตรซนอ่ะ ไป มานี่ มานี่ ทุกคนมานี่เร็ว เร็ว หลุดเหรอ
กูเด้ง กูเด้งกูเด้งกูเด้ง
หลุดตรงไหนวะ ยังตีได้อยู่เลย อ้าว
กูเด้ง
อ้าวค้างแล้วฮะ <laughs> โอเค มันเด้งตรงไหน
กูเด้งโอเคได้แล้วได้แล้วโอเคกลับคืนมาละ
โอเคโอเคเอาเอา ไปที่ไหนกันดีอะเราไปบ้านต้นไม้กันไหม ภารกิจวันนี้เราจะไปตัดไม้ที่บ้านต้นไม้นะครับผม ทำอะไร โอเค เดี๋ยวเราจะช่วยกันตัดไม้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปค้างที่นู่นนะครับผมนะ เราจะไปค้างที่บ้านต้นไม้
แล้ว
อ่า ถึงแล้ว ไอ้มาร์คไปไหน
เรือตกมาจากฟ้า
<laughs> เดี๋ยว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  ออกมา ทางนี้ เออ
มาเก้า
อย่าตีกัน อย่าตีกัน เออ ที่นอนมันมีอยู่สอง
เตียงครับ
ที่นอนมาอ้าว นี่เตียงกู เห็นป้ายไหมเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวหาที่นอนให้ไอ้มาร์คแป๊บหนึ่ง โอเคเราหาเตียง
หลักฐานคามือเลย
คือเมื่อกี้ผมเสกเตียงมาให้ไอ้มาร์คนะครับผมนะ เอาป่ะ นอนกันเลย นอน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  รีบนอน เร็วๆ ไอ้มาร์คไม่ชักช้า เอาแล้วจะตื่น
เล่นครั้งแรกนี่กูทำไง
จะตื่นกันทำไมเนี่ย
กูถือดาบ มาถ้ามึงตื่นมากูกูฟันมึงแน่มา
โอ้โห
ถือดาบรอเลย
แปลกเว้ย
<laughs> เฮ้ยบ้านไฟไหม้ บ้าน บ้านไฟไหม้ว่ะ ใครทำไฟไหม้
เหี้ยกูตกมาเลย
เฮ้ย กูก็ตกมาเหมือนกันอันนี้บ้านต้นไม้ของจริง <laughs> นี่บ้านนี่บ้านหรือ
กันกันกัน
ค่ะ ฮะ
กัน มึงเห็นอะไรตรงนั้นปะ
เห็น <laughs> ทรายลอยได้ครับผม ทรายลอยได้ไอ้เหี้ยเฮ้ยรอด้วย เดี๋ยวแป๊บนึง กูไปกับไอ้มากูไปกับไอ้มาร์กก็ได้ไป
ขึ้นมา ขึ้นมา
ไอ้มาร์คโอเค ไปเดี๋ยวไปกับไอ้มาร์คนะผมนะไป เอ่อกันกับมาร์คมีสองพี่น้องเอ่อว่ายน้ำในคลองไม่ใช่ว่ายน้ำแล้วเด็ก
อ่ามันยากจังวะ
อ๋ <laughs> ออ๋ออ๋อ มึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงออกมาก่อนมึงขับเรือเป็นปะเนี่ย ถามหน่อย
ปืนได้แล้วตั้งหลักได้แล้วตั้งหลักได้แล้ว
เดี๋ยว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 รอกูด้วยรอกูด้วยเดี๋ยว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 
เอ๊ะอ่ะมึงไปกับประกันเลยปะกูขับไม่ค่อยออก
รอกูด้วยเฮ้ยเดี๋ยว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  เออกูกูเดี๋ยว เออ
ถืออะไร
โอเคฮะอะไร ถือเนื้อ
ตะกี้ถืออะไรอุ้ย
ถือเนื้อ
อัพเพนเลย
อ้าวแม่งไปลำเดียวกันซะแล้วเรืออีกลำนึงก็มี ไป เราไปกันดีกว่านะครับผมนะ เอ่อ ชิปกระเดวมีซองพี่น้องเอ่อขายระเบิดในคลอง เออเออเฮ้ย
ยังไงวะเนี่ย
ไปเร็ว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 
ทำไมเรือกูหาย
อ้าวเรือมึงหายไปไหนอะ ขึ้นมากับกูก็ได้เนี่ย
มันก็อยู่ในเรือ
ขึ้นมา
มันก็อยู่ในตัวมันนั่นแหละ มันก็อยู่ในตัวมันนั่นแหละ มันบ้าเหี้ยมา
เอออยู่ในตัวมึงนั่นแหละ กดปุ่ม E กดปุ่ม E เพื่อดู แล้วอ้าว
มันทิ้งเรือ
เรือแม่งลอยละลิ้วอยู่ตรงนี้นะ <laughs> เรือลอยละลิ้ว
ไป
<laughs> โอเคนะครับผมนะผมขอเออผม
เรือ บวกปาก
ผมขอกลับบ้านก่อนดีกว่านะครับผมนะผมไม่อยู่แล้ว
บ้านกับ
เบรกเอียด
กูออกไงอ่ะ
กดชิป กดชิปดิวะ
อ๋อ
ออกไม่เป็นอีก
อัจฉริยะ
แปดแปดแปด แปดแปดเอาเยอะ
พวกมึงนี่สมอง แปดหมื่นสี่พัน เซลล์กันจริงๆเลย
ไม่เลย
แปดแปดแปด
แปดหมื่นสี่พันเซลล์จะครองโลกไป
เออ
แปด
แปดหมื่นสี่พันเซลล์จะครองโลกนี้ เอา
แปดแปด
แม่งเหมือนมีมลิกโลอ่ะ
อ่ะ
แปด
ตึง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 
วันนี้วันที่เท่าไหร่วะขอดูนะ
ตึง ตึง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 ใช่เลย
วันที่สิบสอง
เอ้ย ฮะ โอเคไป เอ่อ เดี๋ยววันนี้เราไปทำอะไรดี ไปตัดไม้ ไปไอ้มาร์คไปตัดไม้กับกู ส่วน อ้าวคุณ
เฮ้
คุณก้าวฮะ คุณก้าว
ได้เวลาสิ่งที่กูชอบแล้ว
ทำท่าเหมือนจะหลุดอีกแล้ว โอเค กูเตรียมขวานมาวันนี้ ไปเดี๋ยววันนี้ไปตัดไม้กันดีกว่านะครับผมนะ
เย้ไม่เสียงเพื่อนอะไร
ไป พวกมึงไปตัดไม้กันก่อนเลย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวกูทำกล่องไว้ให้ ขอเก็บของก่อน นะเจ๊
ทำไมไม่มี game mode อะ ทำไมใช้ game mode ไม่ได้วะ
ขอเสกไอ้นี่ก่อน
เราด้วย เราด้วย เฮ้ย เราด้วย
game mode ให้กูหน่อยดิตัน
มึงปรับ game mode ไม่เป็นเหรอวะ
ไม่เป็นอ่ะ
เอา กด กด เอฟ สาม ค้าง กด เอฟ สาม ค้าง แล้วก็กด เอฟ สี่ แล้วก็ปล่อย เอฟ สาม แค่นั้น ก็เปลี่ยนให้แล้ว เปลี่ยนเป็นไหม เป็นแล้วใช่ไหม เออ บินได้นะ
อยากเห็นคนไทยบินได้
<laughs> ไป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  ไอ้มาร์คมึงอย่าลืมนะเว้ย มึงไปเปลี่ยนชื่อเป็นมาร์ค Zaza ด้วย เราจะเป็นชาว Zaza ด้วยกัน ของกูยังเป็น Zaza เลยเนี่ย
ไอ้ มาร์คไอ้มาร์ค
แซดเอเอ้ย แซด เอใช่ปะ
ไอ้มาร์ค
ใช่ แซด เอ แซดเอ
ถ้ามึงถ้ามึงกูฆ่ามึงตายนะมึงกูฆ่ามึงตายด้วย
อุ้ยเดี๋ยวเขาสามารถเอาอาวุธได้ด้วย
ใช่
ไอ้มาร์คมึงอยากตายป่ะในครีเอทีฟอะ
<laughs>
เก๋าเก๋าเก๋าเหรอ
ใช้คำสั่งแกล้ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยนี่เองชัดไม่ได้ชัด
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อย่าอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งแกล้งกัน อย่าเพิ่งแกล้งกัน โอเค
ตั ดไม้เป็นชุด
ไม้เหรอ ได้หนึ่งชุดแล้วเหรอ โอเค เดี๋ยวกูไปตัดต่อ
ว่าในตัวกูมีอยู่ประมาณสัก ประมาณสักห้าเฮ้ยไม่ใช่ห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้าเหรอ
ในตัวกูมีอยู่ห้า
อ๋อ แล้วไอ้มาร์คมาช่วยกันตัดไม้ก่อนนี่มึงอย่าอู้งานดิ อย่าอู้งานดิ นะเสกเพชร โอ้อย่างนี้เขาไม่ได้เรียกเอาชีวิตรอดแล้ว
พอพอพอ
เดี๋ยวหลังจบ part นี้นะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะพา เอ่อ มาร์คไป relax ก่อนนะครับผมนะ เออ มีบล็อก ที เอ็น ที อยู่ ก็ต่อได้เหมือนกันแหละ ไอ้มาร์คไม่ไม่ช่วยกูตัดไม้เลย
เพิ่งเคยเล่นกัน
เอาก็มึงขุด ขุดบล็อกเป็นปะล่ะ
เล่น คลิกซ้ายคลิกขวา
ก็ได้แหละ มึงไม่ช่วยกูตัดไม้เลย <laughs> กระโดดตัดเอา บล็อก อ้าว ไอ้ก้าวหลุด
อ้าวกันแดงเหรอ
ไม่ใช่กู ไอ้ก้าว <laughs> ไอ้ก้าวหลุด
เนี่ย กูหลุดเฉยอยู่ดีๆกูก็หลุด
เข้ามาใหม่ดิ
โอ้ย ตกหลุม
เดี๋ยว <laughs> ตกหลุมเฉยเลย
กูตกหลุม
<laughs> มา มึงไม่ช่วยกูตัดไม้เลยอะ ไปช่วยกันตัดไม้ก่อน อย่ามัวแต่ยิงธนู ไปเร็วๆ
ตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้
ตัดไม้ก่อน ไอ้ก้าวเข้ามาแล้ว แล้วช่วยตัดไม้เรา
เขาไม่มีขวานว่ะ กันเขาไม่มีขวานว่ะเขาเสกได้ปะ
ฮะ ไม่มีขวานเออเสกได้
เขาเสกได้ปะเขาไม่มีขวานว่ะ
เสกได้ก็เสกไป ส่วนช่องของมาร์กนะผมนะ เดี๋ยวผมจะฝากช่องของมาร์กไว้ท้ายคลิปนะครับผมนะ แต่ก็ไม่ใช่ช่องของมาร์กหรอก ช่องของพ่อมัน <laughs> ใช่
ช่องกู ใช่ช่องพ่อกู
ใช่ <laughs> ช่องพ่อมึงนี่แหละ มึง มึงไม่ลองทำช่องมึงดูล่ะ กูโดนตี โอ๊ย อย่า เออตัดไม้เลย ตัดไม้เลย มึงใช้
กูตีลงมาตีลงมา
เดี๋ยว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 
ว้าว
มึงใช้ขวาน netherite เลยเหรอ คนอื่นก็ใช้แต่ขวานเหล็กกัน มึง netherite คนเดียว
ดาบเพียงเน่เท่าไหร่อ่ะ
<laughs> โอ้นี่มันนักล่าฆ่าหมูชัดๆ
อันแล้วอันนะขุดได้ปะ
ฮะ อะไร
เออไม้หลังเนี้ย น่ะ
อันไหน อย่าขุด อย่า อย่าตัด อันนั้นมันบ้าน อันนั้นมันบ้านเรา
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ย
อย่า อย่าตัด อันนั้นมันบ้านเรา นั่นมันบ้านเรา ไม
กูทำเอฟเฟ่กต์ให้สวยหน่อยแล้วกัน
อย่า
กูทำเอฟเฟกต์ให้สวยหน่อย
ไม่ อุดเร็ว อุดหน่อย เออ มันยังจะวางอีก
ทำเอฟเฟกต์กันทำเอฟเฟกต์
ไอ้มาร์คแม่ง
ว้าว ที เอ็น ที ก็มี
<laughs> ว่าแต่ก้าวไปไหนแล้ววะ
กูตกโลก
อ้าว ตกโลกตายเหรอ
ตกโลกแล้วก็มึงตกโลกแต่ไม่ตาย
เหรอ
การการเข้าสามารถตกของไงวะ
ทีพีมาหา เดี๋ยวกูทีพีให้มึงมาหากูแล้วกัน จึ๊บ
ฉันตกโลกเนี้ย
เนี่ยไม่ตกโลกแล้ว อ้าว
ดูดิดูดิ
จังหวัด จังหวะนี้ไอ้เก้าบักนะฮะผม ไอ้เก้าบัก
ต้องออกเกมแล้ว
ใช่ ออกเกมแล้วเข้าใหม่ นั่นแหละเพื่อน
เฮ้ยเจอหมู่บ้าน
ฮะ ไหนหมู่บ้านไหน
โอ้หมู่บ้าน
นั่นน่ะข้างหลังน่ะ
อ๋อ หมู่บ้านนั้น
ข้างหลังบ้าน
อ๋อ หมู่บ้านนั้นแล้วเราเคยมาแล้ว เราเคยไปแล้วเพื่อน ไม่ต้องไปดูหรอก หรือถ้าอยากไปก็ไป
เดี๋ยวกูเล็มต้นไม้หน่อย
เล็มต้นไม้ด้วยเหรอ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยววันนี้เราก็จะขุดทรายกลับบ้านด้วยนะครับผมนะ เพราะว่าผมจะเอากระจกไปต่อกับ ผมจะเอากระจกไปต่อในเนเธอร์นั่นเองนะครับผม เพราะว่าบ้าน เพราะว่าบ้าน
ต้นไม้หลังบ้านนี้เขาเคลียร์ไปเลยนะ
เออ
ต้นไม้หลังบ้านนี้เขาเคลียร์ไปเลยนะ
ไหน เออ นั่นแหละ เคลียร์ไปเลย เคลียร์ไปเลย แต่อย่าตัดต้นไม้บ้านกูแล้วกัน
ทำไมกูไม่เอาวิธีนี้เลยวะ
อะไรวะ
เออ อยู่ไหนนะ
อันก็ตัดได้
นี่
เอาให้มึงได้แล้ว
อะไร
แน่ไงกัน
ทรายเหรอ โอเค เอามา เอามา เอามา
แน่ไงกัน
ไม่
น่ะนะ
ไม่ ไม่ต้องเอาเยอะก็ได้
เนี่ยอันนี้
อะไร ลาวา ทำอะไร อย่าเอาลาวามา กูไม่อยากเป็น เค เอฟ ซี ไม่เอา <laughs> ได้ข่าวว่าไอ้ก้าไปกิน เค เอฟ ซี มานี่หว่า
เออไม่แบ่งกูเลย
เออ ไม่แบ่งกูเลย เดี๋ยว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  จะวางไม้ทำหาเลยเนี่ย ไอ้ก้าไม่ทำ ไอ้ไอ้มาร์คไม่ทำเซิร์ฟกูพังแล้ว เอ้า ไอ้ชิบหาย มึงตีผิดคนแล้วล่ะ
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูทำช่องทิ้งขยะไปก่อนแล้วกัน
<laughs> โอเค
แล้วก็ทำช่องทิ้งขยะไว้นะ
ได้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  ไอ้มาร์คไปไหนอะ
กันดู ดูนี่
ไหน อู้ เฮ้ย <laughs> อย่าจุด <laughs> ไม่เอา นี่อะไรเนี่ย ช่องทิ้งขยะโอ้โห้
โอ
เอาอะ
ดังตูมเลยครับ
ขยะ
กลัวบ้าง
ขยะ
<laughs>
เฮ้ย ขยะ
ทำไมวะ
อันมึงดูที
การมึงได้เริ่มตีมังกรยังอะ
อะไรนะ ตีมังกรเหรอ ไม่อะ
เออ
เราเพิ่งเล่นมาแค่ไม่กี่เดือนเอง เดี๋ยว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 
กูเหมือนได้ยินเสียงระเบิด
ใครมาทำสงคราม
เดี๋ยวไอ้เหี้ยเก้า
ทำแมปกูพังหมดรู้รู้ไว้ซะด้วยกูใครทำแมป
ผู้
มาทำลายหมด อื
แล้วเขาทำอควาเรียมให้
ม ฮะเอาโคเรียม เดี๋ยวขอกลับไปเผาเผาทรายแป๊บหนึ่ง เอาทรายไปสักหกอันแล้วก็ เอาหกอันก็พอละ พอครับเป็นกระจกแผ่นมันก็จะได้สิบหกอันอ่าคูณสิบ
จบมานี่ ทั้งฝั่งใช่ไหมกันฮะ
ฮะ โอเคเฮ้ยมันเกิน
ทำไมกูเป็นอย่างนี้อ่ะ
อันหนึ่งมันเกินอะไรวะ เดี๋ยวแป๊บนึงขอคาบกระจกก่อน เดี๋ยวมาดู
โอเคได้แล้วเขารู้แล้วเขารู้แล้ว
โอเคได้สามสิบสองบิตนะครับผมนะแล้วก็เอามาต่อเลยไก่ย่าง <laughs> มาจากไหน ขุดกระจกครับผม ขุดทำหน้าต่างเลย ตอนนี้กำลังทำหน้าต่างอยู่
เลยไม่เป็นไร